ค่ะมนุษย์ยุคนี้นะคะก็จะเป็นมนุษย์สายพันธุ์กับปัจจุบันคือ มนุษย์โฮโมซาเปียนนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็มารู้จักกับยุคใหม่นะคะ ประมาณ 5,000 ปีถึง 3,500 ปีนะคะ เมื่อประมาณ 4,500 ปีถึง 4,000 ปี มีคนกลุ่มใหม่ๆอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในดินแดนประเทศไทยทำให้ทราบว่าคนในสมัยนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านในเขตที่ราบ ไม่ไกลจากลำน้ำดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และล่าสัตว์เป็นอาหารนั่นเองค่ะ แหล่งโบราณคดีสมัยหินใหม่ที่สำคัญได้แก่บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็หนองราชรัตน์จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านนา ดีนะคะ และบ้านเชียงสมัยแรกนะคะ จังหวัดอุดรธานี บ้านโนนวัดสมัยแรกจังหวัดนครราชสีมา หนองโนนะคะ และ โคกพนมดีนะคะ จังหวัดชลบุรีเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ยุคโลหะนะคะ สมัยสำริดตั้งแต่ 3,500 ปีถึง 2,500 ปีนะคะ ในสมัยแรก ๆ 2,500 ปีถึง 1,500 ปีนะคะ ในประเทศไทยนั้นเริ่มผลิตและใช้
ประมาณ 50 ปีที่ผ่านมา จึงมีคนจากบ้านดอนเจดีย์ศรีประจันหนองราชวัฒน์เริ่มเข้ามาทำไร่เผาถ่านในย่านนี้ค่ะ คนไทยเหล่านี้ไม่นิยมทำไร่หมู่บ้านภูน้ำร้อนจึงกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่ตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นจึงขยับขยายชุมชนออกไปเป็นหมู่บ้านหนองแก โป่งคอม รางกระหมก เขาวง หินลาด วังน้ำเขียว ดงสะเหลา ปากประดู หนองผือ ปงแถว และห้วยถ้ำค่ะ ซึ่งชุมชนในหมู่บ้านเหล่านี้ถือว่ามีรากเหง้าของหมู่บ้านภูน้ำร้อนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอ เรียนในข้อมูลเรื่องเล่าจากวัดพุน้ำร้อนค่ะ วัดพุน้ำร้อนนี้น่าจะตั้งขึ้นมาได้ประมาณ100 ปีแล้วค่ะ แต่ยังสืบปีที่สร้างวัดไม่ได้แน่ชัดค่ะ วัดนี้นะคะมีเจ้าอาวาสปกครองมากกว่า10 รูปค่ะ รูปแรกไม่ทราบนามแน่ชัด รูปที่2หลวงพ่อหม่องค่ะ รูปที่3หลวงพ่อเติร์ก รูปที่4หลวงพ่อจันทร์ รูปที่5หลวงพ่อหงวน รูปที่6หลวงพ่อปด รูปที่7หลวงตาดอกรัก รูปที่8หลวงตาปาน รูปที่9ไม่ทราบนามค่ะ รูปที่10พระอาจารย์มนัสโสภโน รูปที่11พระครูวิสิตสุวรรณกุลหรือพระอาจารย์เสน่ห์ค่ะ พระอาจารย์เสน่ห์นะคะ ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มนัส ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะตำบลหนองมะค่าโมงค่ะ และท่านยังเป็นพระอุปัชฌาย์ในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ พระอาจารย์เสน่ห์ท่านสนใจศึกษาค้นคว้าเรื่องราวประวัติชุมชนในด่านช้าง สำรวจและศึกษาแหล่งโบราณคดีหลายแห่งในพื้นที่อำเภอด่านช้างค่ะ ท่านได้เก็บรักษาโบราณวัตถุหลายยุคสมัยนี้ที่พบในพื้นที่นี้ไว้ค่ะ และท่านได้ริเริ่มจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดพุน้ำร้อนนี้ขึ้นจนแล้วเสร็จในปัจจุบันค่ะผืนนี้นะคะเป็นผืนที่หนูชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นลายที่สวยมาก และหนูก็อยากมีและหนูคิดว่าหนูจะต้องมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยผืนลายโบราณแบบนี้ในโอกาสหน้าค่ะ
เขาเรียกลายอะไรคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อ ที่บ้านแม่มีไหม
คือผ้าลายไทยแบบโบราณค่ะ ซึ่งพระอาจารย์เสน่ห์ของเรานะคะ ได้นำลายเหล่านี้ไป แกะลายใหม่แล้วก็ได้พัฒนาฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วหนูคิดว่าหนูจะได้มีโอกาสได้ใส่ผ้าลายแบบโบราณค่ะ
แล้วที่ใส่ผ้าถุงอยู่นี่คือของโบราณป่ะลูก นี่ลายโบราณป่ะ
ของปู่ย่าตายาย
อ๋อ
ก็หนูขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามารับชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านวัดพุน้ำร้อนของเราค่ะ ชุมชนวัดพุน้ำร้อนของเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงชอบผืนนี้ลูก
เพราะว่ามันมีลวดลายที่สวยงามและมันมีลวดลายที่ละเอียดค่ะ
เขาเรียกว่าลายอะไร หนูที่บ้านมีป่ะลูก
ไม่มีค่ะ
อยากได้ป่ะ
อยากค่ะ
แล้วก็ เวลาเรามาพูดให้คนได้ชมเนี่ยได้ฟังกันเนี่ยเรารู้สึกยังไงดีใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
นะเพราะว่าเราทำให้กับหมู่บ้านของเราใช่ไหม วันนี้รายการพี่แก๊สพาไปชมเนี่ย มานำเสนอนะครับได้รับชมกันทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
จะพูดอะไรกับเขาอ่ะต่างชาติเขาดู พูดภาษาไทยก็ได้นะ
เดี๋ยว
<laughs> พูดว่าไง
ก็
ยินดีต้อนรับเวลคัมอย่างเงี้ย <laughs>